วันแรกของการเปิดภาคเรียนและเป็นปีสุดท้ายของนิสา นิสาเดินเข้ามหาวิทยาลัยด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มขึ้น หลังจากที่ได้ฮีลใจตัวเองในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา อาจารย์เมย์เดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเหมือนกัน วันนี้เราได้เจอกันแล้วนานิสา ความคิดถึงนิสาของอาจารย์เมย์มันล้นออกมา อาจารย์เมย์ได้แอบมองนิสาที่ริมหน้าต่างบนอาคารเรียน ทำไมน่ารักจัง นิสาเผลอเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นอาจารย์เมย์ เธอได้ส่งยิ้มแย้อาจารย์เมย์เหมือนกัน นิสา เสียงเรียกจากแพร ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงเธออนิสา เราก็คิดถึงเธอเหมือนกันแพรป่ะกินข้าวเช้ากัน ทำไมมันเจ็บหัวใจจัง นี่เราเป็นอะไร อาจารย์เมย์เริ่มสับสน ขณะกินข้าวเช้าที่โรงอาหาร นิสาได้คุยกับแพรจนเพลิน เพราะไม่ได้เจอกันนาน อาจารย์เมย์ได้ยืนมองทั้งคู่ แต่สีหน้าเริ่มไม่พอใจ เลยเดินออกมาจากโรงอาหาร ตกเย็นทั้งคู่ได้ไปอ่านหนังสือในห้องสมุดเหมือนเช่นเคย ตั้งแต่เกิดเรื่องทั้งนิสาและอาจารย์เมย์ก็ยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากัน ทั้งคู่ได้พูดคุยกันผ่านชั้นวางหนังสือ อาจารย์สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ เธอล่ะ สบายดีเหมือนกันค่ะ ปิดเทอมอาจารย์ได้ไปไหนไหมคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวมาค่ะ แล้วเธอล่ะ ไปบ้านยายที่ต่างจังหวัดมาค่ะ บทสนทนาได้จบลงด้วยความเงียบเหมือนเดิม นิสามารออาจารย์เมย์หน้าห้องพักอาจารย์ เพราะไม่เจออาจารย์เมย์มา2-3 วันแล้ว รอจนบ่ายอาจารย์เมย์ก็ไม่มา นิสาจึงเดินออกมาแล้วได้ยินกลุ่มอาจารย์พูดถึงอาจารย์เมย์ นี่อาจารย์เมย์ไม่สบายมาหลายวันแล้ว แกอยู่คอนโดคนเดียวด้วย ไม่รู้มีใครพาไปหาหมอหรือยัง นิสาได้ยินก็ตกใจ เธอรีบไปหาอาจารย์เมย์ที่คอนโดพร้อมโจ๊กและยา นิสาให้นิติบุคคลช่วยติดต่ออาจารย์เมย์ให้ อาจารย์เป็นไงบ้างคะ อาการดีขึ้นหรือยัง เสียงนิสาดูออกเป็นห่วงอาจารย์เมย์มาก นิสาหรอ มาได้ไง หนูอยู่ข้างล่างค่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์รีบลงไป อาจารย์เมย์รีบลงมาจากคอนโดเปิดประตูแล้วเห็นหน้านิสา ใบหน้าอาจารย์เมย์ยิ้มอย่างมีความสุขมาก เธอมาถูกหรอ หนูเคยมาส่งอาจารย์แล้วนี่ โจ๊กกับยาค่ะ ขอบคุณนะคะ ไหนตัวร้อนไหม นิสาได้เอามือแตะหน้าผากอาจารย์เมย์ แต่ครั้งนี้อาจารย์เมย์อยู่นิ่งไม่ห้ามนิสาเหมือนที่เคยมา ทำไมปล่อยตัวเองให้ป่วยแบบนี้ อาจารย์รู้ไหมว่าหนูเป็นห่วงอาจารย์มากขนาดไหน อาจารย์เมย์ได้แต่มองหน้านิสา พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูให้แม่ทำโจ๊กมาให้นะคะ อาจารย์อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวหนูเอามาให้ นิสาแต่ตอนนี้อาจารย์รักษาตัวเองให้หายดีก่อน ให้หนูได้ดูแลอาจารย์ ถ้าอาจารย์หายป่วยแล้ว เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้ อาจารย์เมย์มองหน้านิสาด้วยแววตาที่เศร้า ตอนเช้านิสาเอาโจ๊กมาไว้ในล็อกเกอร์ของคอนโด ตอนเย็นนิสาเอาส้มฝากพี่ยามใต้คอนโด อาจารย์เมย์รีบลงมาเอาแต่ไม่ทันเจอนิสา ทำไมไม่อยู่ให้เจอก่อน คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว อาจารย์เมย์ได้กินส้มอย่างมีความสุข วันต่อมานิสาได้เอาโจ๊กมาไว้ที่เดิม อ้าว อาจารย์ทำไมตื่นเช้าจัง ถ้าตื่นสายก็ได้เจอกันไง นิสายิ้ม ไหนดูดิ อาการดีขึ้นไหม ตัวหายร้อนแล้วนี่ อาทิตย์หน้าน่าจะไปสอนได้แล้ว วันนี้วันหยุดเธอจะไปไหนไหม หรือมีนัดกับแพร นิสายิ้มอีกครั้ง วันนี้หนูจะไปซื้อของที่ตลาดกับแม่ จะไปเลือกอาหารสดมาทำกับข้าวให้อาจารย์เย็นนี้ไง อาจารย์เมย์ยิ้ม แล้วต้องรีบไปไหม น่าจะบ่ายๆเลย นิสารู้ว่าอาจารย์เมย์อยากให้อยู่ก่อน แต่ก็ต้องรักษาระยะห่างเช่นเดียวกัน งั้นช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวหนูจะเฝ้าอาจารย์ทำงานที่ตรงนี้โอเคไหม อาจารย์เมย์ยิ้ม อาจารย์เมย์ได้นั่งทำงาน ส่วนนิสานั่งดูหนัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสงบที่ต่างคนต่างรู้สึกสบายใจต่อกัน อาจารย์เมย์เผลอมองนิสา นิสายิ้ม หนูรู้ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา แต่ความรู้สึกของหนูไม่เคยเปลี่ยนเลย นิสาพูด หนูจะรอจนกว่าอาจารย์จะพร้อม จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม
เดือนต่อมาเป็นเทศกาลกีฬาภายในมหาวิทยาลัย นิสาเข้าร่วมทีมบาสเกตบอลของคณะ ในวันแข่งขันเธอเล่นอย่างทุ่มเท ไล่บอล กระโดดดักบอล และในนาทีสุดท้ายของเกม เธอกระโดดสูงเพื่อชูตลูกชัย แต่ตกลงมาอย่างแรง เสียงดังกึกก้องดังขึ้น นิสาเจ็บข้อเท้าจนลุกไม่ขึ้น อาจารย์เมย์ที่มานั่งดูอยู่ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา รีบวิ่งลงไปทันที ใบหน้าซีดเผือง นิสา เป็นอะไร เจ็บมากไหม เธอคุกเข่าข้างนิสา จับมือเธอไว้แน่น เสียงสั่นเครือ อาจารย์ นิสายิ้ม แม้จะเจ็บปวด หนูไม่เป็นไรค่ะ โกหก เท้าเธอบวมแล้ว อาจารย์เมย์หันไปสั่งให้เพื่อนนักศึกษาไปเรียกรถพยาบาล แล้วหันกลับมามองนิสาด้วยสายตาเป็นห่วง ทำไมต้องเล่นหักโหมขนาดนี้ หนูอยากให้อาจารย์เห็นว่าหนูทำได้ค่ะ นิสาตอบด้วยเสียงเบา อาจารย์เมย์ส่ายหัว น้ำตาเริ่มคลอในดวงตา เธอนี่น่า นิสาตกใจที่เห็นอาจารย์เมย์ร้องไห้ อาจารย์ คะ ร้องไห้ทำไมคะ หนูไม่เป็นไรจริงๆ อาจารย์เมย์เรียบเช็ดน้ำตา ไม่มีอะไร อาจารย์แค่เป็นห่วงเธอ ถ้าเธอเป็นอะไรไป อาจารย์คงเสียใจแน่ๆ แต่นิสารู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น สายตาของอาจารย์เมย์ในขณะนั้น เปิดเผยอะไรบางอย่างที่เธอพยายามซ่อนมานาน ที่โรงพยาบาล อาจารย์เมย์ติดตามไปด้วย รอจนกว่าหมอจะตรวจเสร็จ นั่งข้างๆนิสาตลอดเวลาที่รอผล อาจารย์ไม่ต้องรออยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูโทรหาให้แม่มารับ นิสาพูด อาจารย์อยากอยู่ อาจารย์เมย์ตอบสั้นๆ แล้วจึงเงียบไป เมื่อผลออกมาว่าเป็นแค่แผลงเคล็ด ไม่มีกระดูกหัก อาจารย์เมย์ถอนหายใจโล่งออก โชคดีนะคะ ที่ไม่หนัก พักผ่อนให้เยอะๆ อย่าเดินเยอะสักพัก เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อาจารย์คะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง หนูมีความสุขมากเลยค่ะ อยากเจ็บแบบนี้ทุกวันเลย งั้นอาจารย์ไปบอกหมอไม่ให้รักษาน่ะ รักษาสิ แต่อยากให้อาจารย์รักษามากกว่า อีกแล้วน่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้กลับบ้านเองเลย อาจารย์คะ รอหน่อยนะคะ หนูจะทำมันให้ดีที่สุด อาจารย์เมย์เงียบไป ไม่ตอบคำถาม ทิ้งนิสาไว้กับรอยยิ้ม และความหวังที่มากขึ้น อาจารย์ไปที่แห่งหนึ่งกับหนูได้ไหมคะ ที่ไหน นิสาพาอาจารย์เมย์ไปห้องวาดรูปของเธอที่บ้าน อาจารย์เมย์เห็นแล้วยิ้ม นิสา นี่เธอ ทุกครั้งที่เราได้เจอกัน ได้คุยกัน หรืออยู่ด้วยกัน หนูจะกลับมาวาดเก็บมันไว้ หนูรู้ว่ามันเป็นไปได้ยาก และไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่รู้ภาพเหล่านี้ มันจะคอยบอกว่า ครั้งหนึ่ง มันได้เกิดขึ้นจริง อาจารย์เมย์น้ำตาไหล เธอรู้ไหม ว่าฉันก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองมานานแค่ไหน หนูรู้ค่ะ แต่อาจารย์ไม่ต้องต่อสู้คนเดียวแล้วนะคะ หลังจากนี้หนูจะอยู่เคียงข้างอาจารย์เองค่ะ อาจารย์เมย์กอดนิสา ครั้งแรกที่เธอปล่อยใจตามความรู้สึกของตัวเอง แต่เราต้องระวัง อาจารย์เมย์พูดขณะที่กอดกับนิสา เราไม่อยากให้อนาคตของเธอพัง หนูเข้าใจค่ะ โอเค เราจะระมัดระวังกัน
เทอมสุดท้ายก่อนจบการศึกษาของนิสา นิสาต้องไปฝึกงานที่จังหวัดใกล้เคียง และต้องไปอยู่หอ นี่เราต้องแยกกันแล้วเหรอ แพรดูเศร้า เฮ้ย แพร เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันรับปริญญาไง มีอะไรก็โทรมาได้ตลอดน่ะ เราต้องสู้ไปด้วยกัน ความรู้สึกเพื่อนที่ชัดเจนของนิสาที่มีต่อแพร แล้วอาจารย์เมย์รู้หรือยัง น่าจะยังอ่ะแพร หาโอกาสบอกอาจารย์ด้วยนะ แล้วอะไรที่อยากจะบอกก็บอกเลย ไม่ต้องเก็บไว้หรอก แพรที่รู้ความรู้สึกของนิสามาตลอด ขอบคุณนะแพร ขอบคุณที่เข้าใจเรา แกคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ ทั้งคู่กอดกันด้วยความรู้สึกที่หวังดีต่อกัน ช่วงเย็นก่อนกลับบ้าน ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก นิสาเด็ดอยู่ใต้อาคารเรียน นิสา เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากข้างหลัง อาจารย์ ไม่มีร่มใช่ไหมปะ ไปด้วยกัน ได้ค่ะอาจารย์ นิสารอโอกาสที่จะบอกอาจารย์เมย์เรื่องฝึกงาน ขณะที่ทั้งคู่เดินกางร่มท่ามกลางสายฝน อาจารย์คะ เทอมนี้หนูต้องฝึกงานแล้วนะคะ เออใช่ แล้วฝึกที่ไหน เรายังจะได้เจอกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม หนูต้องไปฝึกที่ปริมณฑลค่ะ สีหน้าอาจารย์เมย์เริ่มเศร้า อาจต้องอยู่หอแถวที่ฝึกงานเลย แต่หนูจะหาเวลามาเจออาจารย์นะคะ อาจารย์เมย์เงียบพร้อมกับสายฝนที่หยุดแล้ว เราแยกกันตรงนี้น่ะ อาจารย์ นิสาเรียกอาจารย์เมย์ แต่อาจารย์เมย์ก็ไม่หันมา และได้ขึ้นคอนโดเลย ทิ้งนิสายืนงงข้างหน้าคอนโด กลับมาบ้านนิสายังคงคิดถึงอาจารย์เมย์ ไม่ต่างจากอาจารย์เมย์ที่นั่งร้องไห้บนโซฟา ความสัมพันธ์มันเพิ่งเริ่มเอง ต้องเจอบททดสอบแล้วหรอ นิสาโทรหาอาจารย์ อาจารย์เมย์ดูโทรศัพท์ แต่ก็ยังไม่พร้อมคุย นิสากดส่งข้อความ อาจารย์ พรุ่งนี้หนูต้องไปแล้วนะ อาจารย์มาส่งหนูขึ้นรถได้ไหมคะ อาจารย์เมย์อ่านแต่ไม่ตอบ นิสาทนไม่ไหว จึงออกจากบ้านมารอคุยกับอาจารย์ที่ใต้คอนโด1 ชั่วโมงผ่านไป อาจารย์เมย์เริ่มใจเย็นลง เลยตอบข้อความหานิสา โอเค พรุ่งนี้อาจารย์จะไปส่ง นิสาดีใจรีบกดโทรหาอาจารย์ อาจารย์เมย์รับสาย หนูอยู่ข้างล่างนะคะ อาจารย์เมย์รีบวิ่งลงมา อาจารย์เมย์รู้ว่าถ้าคุยข้างล่างน่าจะไม่โอเค ไปคุยกันข้างบน นิสาไม่ลังเลรีบขึ้นลิฟต์พร้อมอาจารย์ บรรยากาศที่เงียบสงบในลิฟต์ บวกกับความรู้สึกอึดอัดใจของทั้งคู่ อาจารย์ หนูขอโทษที่ทำให้อาจารย์ต้องรู้สึกแบบนี้ ขอโทษที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างกันเหมือนที่สัญญาในวันนั้น อาจารย์เมย์ร้องไห้ แล้วเดินมากอดนิสา ทั้งคู่กอดกัน นิสาเริ่มต้านความรู้สึกตัวเองไม่ไหว ได้จูบปากอาจารย์เมย์อย่างอ่อนโยน อาจารย์เมย์เริ่มจูบกลับ นิสาเริ่มกอดแล้วค่อยๆลูบหัวอาจารย์เมย์ นิสาคิดว่าจูบลาพอแล้ว จึงหยุด แต่ครั้งนี้อาจารย์เมย์ดึงหน้านิสาไม่ยอมหยุด นิสาที่หลงอาจารย์เมย์อยู่แล้ว เลยดึงอาจารย์เมย์มาจูบบนโซฟา ครั้งนี้เป็นการจูบกันครั้งแรก และเป็นการจูบที่ยาวนานที่สุดและโรแมนติกที่สุดของทั้งคู่ วันรุ่งขึ้นตอนเช้าตรู่ อาจารย์ได้มาส่งนิสาขึ้นรถ นิสามองหน้าอาจารย์ อาจารย์เมย์มีสีหน้าเขินเล็กน้อย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตั้งใจฝึกงานด้วย แล้วรีบกลับมาหากันนะคะ อาจารย์เมย์อวยพรนิสา ได้เลยครับ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับมานะคะ ทั้งคู่ได้กอดส่งกัน